Ring Different Gongs เราจะต้องไปตีฆ้องไม่ซ้ำกันทรายไม่แน่ใจว่าทั้งหมด สาม หรือ สี่ อันนะคะ รอ quest เข้าแล้วก็ดูตามจำนวนในชื่อ quest ได้เลย เราจะไปที่ไหนก็ได้ขอแค่ไม่ซ้ำกันนะคะ ในตัวอย่างนี้เนี่ยทรายจะบินไปลงที่ลานประลองก่อนนะคะ ลานนี้เนี่ยจะมีฆ้องอยู่ชัวร์ๆหนึ่งอัน แล้วมันก็จะมีดาบด้วย พอเวลาเรามีดาบเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินทางไปจุดต่างๆได้ค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็ฆ้องนะคะมีอยู่ทั่วโซนญี่ปุ่นเลยค่ะ เยอะสุดก็คือที่เคนจุสึตรงกลางเมืองเนี่ยมีสองอันเลย อย่างที่บอกไปว่ามันมีที่ลานประลองเมืองเคจุสึแล้วก็ตามพวกแลนด์มาร์คของโซนญี่ปุ่นนะคะ อย่างตรงนี้ประภาคารเราก็จะเห็นว่ามีหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูทางขวานะคะ เห็นไหมคะตรงประภาคารที่เป็นอาคารญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งอัน เราสามารถทำได้ง่ายๆ สามสี่ อัน เดินไปเดินไปแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะอ่ามาถึงลานประลองแล้วนะคะ เห็นเลยหนึ่งอัน อันนี้เนี่ยเวลาตีนะคะ ให้เดินเข้าไปด้านหน้า เอา pickaxe ทุบ เราจะได้ยินเหมือนเวลาที่เราตีฆ้องค่ะ จะได้ยินเสียงแบบงง จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็กดรับล่าค่าหัวเพื่อเอาทอง แล้วก็เก็บดาบ ดาบนะคะ มีสองอันลองกด search ทั้งสองอันก่อนเผื่อเจอสีม่วงแบบนี้เราจะได้ไปที่ต่อไปง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เคนจุสึต่อกัน เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีด้านบนสองอันเลย เพื่อนๆอยากลงเคนจุสึก่อนก็ได้นะคะ เพื่อความท้าทาย เพราะว่าเมืองนี้คนลงพอสมควร แล้วก็ด้านล่างของปราสาทมีดาบ ด้านบนสุดของปราสาทก็มีดาบเหมือนกัน แล้วแต่ว่าจะเลือกไปอันไหนก่อนก็ได้นะคะ ไซก็มาตีอันนี้เป็นอันที่สอง และอันนี้ค่ะ อันที่สามใกล้ๆกัน อ่า อันนี้ไม่จำเป็นต้องทำในตาเดียวกันนะคะ ทำหลายๆตาผสมกันก็ได้เผื่อตายเร็วแบบนี้ค่ะ